ครับ หลังจากมาไถไว้ 3 มื้อนะครับ มื้อนี้ก็ปั่น คือไถไว้แล้วก็หว่านแล้วครับ มื้อนี้ปั่น ก็สิปั่น ปั่นใกล้สิแล้วล่ะครับ จากทางในไล่ออกมาเหลือแต่ไฮ่นี่ไฮ่เดียวครับ สิเห็นว่าไอ้เศษของข้าวโพดนะครับ บ่แตกนะครับ ยังอยู่คือเก่า ปีนี้ก็เริ่มเห็นปัญหาครับ ส่วนของข้าวโพดนี่ครับ แบบนี้นี่ มันบ่แตกครับนี่ บ่ถูกเก็บออกนะครับ ในข้าวโพดนี่ นี่ จังซี่นะครับ มันสิมางอกทีหลัง งอกพร้อมข้าวบัดนี้ นี่ ตัวนี้ยังเป็นฝักอยู่นะครับ มันสิเกิดเบิดบาดนี้ เริ่มเห็นปัญหาแล้วครับ หม่องใดที่ปลูกเจอเบิดนะครับ บ่ฮู้ว่าสุดท้ายแล้วมันสิจั่งใดนะครับ มันสิ พอถึกน้ำแล้วมันสิตายบ่หรือจั่งใด หรือใหญ่ไปพร้อมข้าวเลยนะครับ ครับผม มื้อนี้อยู่นาอาลองนะครับ พู้น ช่วงเกือบเที่ยงครับ กำลังสิเที่ยง แดดฮ้อนแฮง พู้นครับ ลมหัวกุดอยู่ทางล่างพู้น นะครับ สำหรับนานี่ก็เหลือแค่ไฮ่นี่น้อยๆ นี่ครับ บ่น่าสิโดน ครับ เดินไปเลย แล่นขอบแล้ว อาจสิลงไฮ่ได้ไป ไฮ่สุดท้ายแล้ว นี่นะครับ มื้อนี้ก็สิมีเสียงประชาสัมพันธ์จากบ้านกุดประทายนะครับ ทางพุ้นมีงานใหญ่ เดี๋ยวงานหยังก็จั่งเบิ่งอีกคลิปหนึ่งครับ ผมถ่ายไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสิไปอัดมา พอดีกลับมาจากบ้านกุดประทายนะครับ เห็นรถกำลังปั่น โอ้ ใส่เกียร์กระต่ายพุ้นวะนะครับ ไฮ่นี่ถ้าจำได้ก็เป็นไฮ่แรกที่ผมหัดไถครับ หัดไถทีแรกเลย ไถบ่เข้านะครับ ปีที่แล้วนะครับ หัดไถเองแบบบ่มีผู้บอกผู้ซอยนะครับ แต่ว่าก็บ่เข้าดอก แต่ว่าไฮ่หัดอีหลีนี่ไฮ่ข้าวโพดนี่ครับ หัดยกหางทีแรกอยู่ไฮ่นี่นะครับ แล้วก็มาลองไถเองอยู่ไฮ่นี่ ข้าวโพดนี่บ่ทันได้เก็บฝักว่าซั่นครับ มื้อเช้ากำลังสิเก็บกะงานเข้าก่อน ทราบว่ามื้อวานเพิ่นปั่นทางพุ้นครับ นาลุงทางพุ้นครับนะครับ ห่างออกไปประมาณเกือบ 200 เมตรครับทางพุ้น เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ้น มื้อนี้ก็ต่ออยู่นี่ ไวโพดเพิ่นจั่งใด เอา ปรับใส่เกียร์ใหม่ ไถกะบ่ค่อยเข้า โอ้ โอ้ ลากไปเลย อุ๊ย มันยาวนะครับ แต่มันบ่กว้าง ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงได้แล้วครับ ประมาณเที่ยงตรง แดดฮ้อนแฮงนะครับ เข้าไปร่วมงานว่าหั่น อยู่ในเต็นท์แบบฮ้อนเลยครับ นี่ครับ เศษของข้าวโพดนะครับ บ่ได้เผา บ่ฮู้ว่าสิมีผลกับข้าวบ่นะครับ ข้าวสิงอกบ่ ยกก่อน ยกก่อน โอ้ย ก็เรียบขึ้นมาแล้วครับ เรียบ ใกล้สิพอเอาแล้วครับ ใกล้สิทั่วแล้ว ไฮ่สุดท้ายแล้วบ่พ่อนี่ มีหม่องอื่นอีกบ่ เบิดแล้ว งานสุดท้ายอีหลีครับ งานสุดท้ายแล้ว แล้วนี่ก็ออกเมือ อาจจะไปกินข้าวในบ้านนะครับ เสาเด้อ ตัวทั้งหัวนี่อาจสิบ่เอาเลยครับ ปล่อยเป็นคลองน้ำเลย เพราะว่าถ้าน้ำไหลให้ลงนี่นะครับ แล้วก็ไปรวมอยู่ไฮ่ใหญ่ไหลลง ไหลลงห้วยอาล่องนะครับ น่าสิเก็บอีกจักรอบสองรอบก็น่าสิขึ้นแล้วครับ น่าสิจบแล้วครับตัวนี้ อุณหภูมิมื้อนี้นะ 40 นะครับ อย่างต่ำๆ 40 องศา แนมไปก็ยังสิมีเห็นฝักข้าวโพดอยู่นะครับ ที่มันเก็บบ่เบิดนะครับ ถอยยาวเก็บอีกจักรอบก็น่าสิพอแล้วครับนี่ เบิ่งไฮ่ที่ปั่นแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ โอเคอยู่ แต่ว่าก็สิมีเศษของข้าวโพดนะครับ ทั้งฝัก ทั้งเปลือก ทั้งหยังนี่นะครับ มันบ่อันนี้เลย บ่ยุบเลยนะครับ น่าสิเหนียว ก็เนื่องจากไปถ่ายงานที่อยู่ในบ้านกุดเข้ามานะครับ ช่วงหนึ่ง ก็เลยออกมาทันแค่ไฮ่สุดท้ายนะครับ แล้วกับไฮ่ก่อนสุดท้ายนี่น้อยหนึ่ง เนื่องจากบ่ได้เผาต้นนะครับ ส่วนของข้าวโพด พอปั่นแล้วก็มันก็คือยังบ่อ่อนปานใดนะครับ ปีหน้าอาจสิต้องหาวิธีนะครับ ถ้ามันมีผลกระทบกับเม็ดข้าวนะครับ ถ้าข้าวบ่เกิดหรือข้าวบ่งาม ถ้ายังปลูกข้าวโพดอยู่ก็อาจสิต้องหาวิธีครับ อาจสิเอามารวมกันแล้วเผาก็ได้ ถอยยาวรอบที่ 2 ครับ แต่สิคลองนี่ก็ขึ้นเลยครับ แม่นบ่ ขึ้นอีหลี เนี่ย ก็จะปล่อยอีกบ่รอบนึง เก็บหัว ปื๊ด โอ้ เม็ดข้าวบ่ได้ถืกปั่น เทิงหัวนี่เม็ดข้าวบ่ได้ถืกปั่นเลย ปื๊ด ลงจักหน่อย นี่ครับ มันสิเป็นคลองหญ้า คลองให้น้ำไป เทิงขึ้นมานี่ก็บ่น่าสิ เอาหว่านอยู่ เอาเก็บ แสดงว่าเก็บหัวเบิดครับ ขึ้นเลยบ่ ขึ้นเลยบ่ อ๋อ เสา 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 นี่ ดันทั้งขอบนำ แต่งขอบ มันไถบ่เข้านะครับ ไปยาก มันก็ดัน โอ้ มันสูง เอารถตรงๆ ก่อน เออ อ่ะ น่าสิหาท่าขึ้นแล้วครับ แต่ว่าท่าขึ้นอาจสิสั้นนิดนึง มันต้องขึ้นท่าได้ โอ้ย มันสูงแฮง เบียดมัน ปั่นไปปั่นมาเดี๋ยวหาท่าขึ้นครับ สูงแฮงอยู่ ตอนลงลงได้ครับ แต่ว่าขึ้นมันสั้นโพด โอ้ โอเค เรียบร้อยครับ หาขาขึ้นหน่อยหนึ่ง นี่สิดวงออกเมือเลยวะ <laughs> เครื่องนะครับ ตีโค้งเลย เตาะไปมันเนี่ย โอ้ ย่างลงมาหยังเนาะ แดดฮ้อนๆ มาหยังเนาะ ครับ กำลังออกเมือแล้ว นี่ครับ เบิ่งข้าวที่หว่านไปแล้วนะครับ เห็นฝักข้าวโพดค่อนข้างหลายครับ ถ้าฝนมานี่ก็เขียวคือกันนะครับ เขียวคือกันกับข้าว แต่ว่าเพิ่นสิใหญ่กว่า เพิ่นสิสูงไวกว่าพุ้นนะครับ จะเป็นจุ่มๆ แบบนั้นเลย อยู่ไอ้หน้าทางโค้งจั่งชัดครับ เดี๋ยวจั่งแวะเบิ่งหน้าทางโค้ง มันสิเขียวทั้งข้าว เขียวทั้งข้าวโพดนะครับ บ่ฮู้ว่าสุดท้ายสิเป็นจั่งใดนะครับ ขับขึ้นมาตรงศาลานะครับ ศาลากลางน้ำ คนขับว่า โอ้ น้ำคือเขียวมรกตดีแท้ เป็นตาเล่นว่าซั่น แต่ว่าบ่ได้ลงไปถ่ายเบิ่งนะครับมื้อนี้ ก็อาจสิเขียวๆ จักหน่อยนะครับ เป็นตาเล่นนะครับ แต่ว่ามันแดดโพด บ่ได้ลงไป เพิ่น คนขับไอ้นี้นะครับ ก็ไปเอาโบลเวอร์มาเป่าฝุ่น ก็น่าสิเข้าไปเป่าในบ้านพุ้นล่ะครับ โอ้ย หรือสิได้น้ำอีหลี <laughs> ว่าน้ำมรกตเอาอีหลีบ่นั้น <laughs> เพิ่นสิฮ้อนเพิ่นครับ ล้างหน้าล้างตา โอ้ เอาอีหลีเว้ย โอ้ย นะครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งครับว่าน้ำมันมรกตคือเพิ่นว่าบ่หรือจั่งใด แต่ว่าคนขับน่ะลงไปแล้วนะครับ แต่ตัวศาลาก็พอแล้วนะ